ขาดปลาแดกแล้วจ้ะพี่น้อง
ตำหยังน้อนี่
โอ้ย
น้ำลายแตกแล้วเด้อ
ตำแล่นเข้าป่า คนแล่นหาเข้าป่า
จีนยังไม่ได้โชว์เลยจ้ะ จีนไม่ได้จ้า มี
เอา
จีนด้วย
ปรุงใส่กัน โอ้ ปรุงนะ เนี่ยใส่กันเลยนะ เครื่องเฮาหลาย โอ้ แน่นจ้ะ
เฮ้ย อันนั้นเอา
ไป
กินกับเอา
เอา
โอ้ แซ่บ
ซิมบ่ ซิมบ่
บ่ซิม โอ้ บักพริกเป็นหน่วย <laughs> เขาเรียกตำอะไรคะเนี่ย
ตำบักพริกลอยจ้า
อ๋อ ตำบักพริกลอย
ใส่ผงนัวจักหน่อยเนอะเด้อ ขออนุญาต ว้าย เดี๋ยวหาถ่ายตอนเทเด้อ เดี๋ยวคนก่อน มันตำบ่ได้ ย่านของเครื่องมันหมด โอ้ เด้อ อ่ะ เออ อ่ะ
นี่บ่
ฮะ เอ้ย เอ้ย
โอ้
เออ บ่ได้เด้อ 100 นี่บ่อยู่เด้อเนี่ย หาอันเนี่ย
200 พุ้นแล้ว
200 พุ้นแล้วอ้าย จัดให้เอื้อยแล้วมันเนี่ย จะได้เซาเมื่อย นี่ลอยไปได้
โอ้
เอา มันเนี่ย เอาจัดบัดเนี่ย
จัด จัด จัดพุ้นแล้ว โอ้
เออ
จีน ถ่าย จีน
ถ่ายแน่ โอ้ ขาดเลย
มาเด้อ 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 ค่อยไปพากเอาทีหลัง